สวัสดีค่ะ มื้อนี้กวนหัวกะทิสิไว้ท่ากวนข้าวทิพย์มื้ออื่น วัดสี่แยกสมเด็จ ทีมผู้สาวเหลือหน่อย กวนหัวกะทิ คุณยายนวลจันทร์ ผดุงภักดี คุณแม่นงเยาว์ ภูมิประมัน ผู้หนึ่งขวด ผู้หนึ่งกวน นี่หม้อที่หนึ่ง เมื่อวานนี่ก็กวนแล้วสามสี่หม้อ นี่ก็หม้อที่สอง คุณยายเป๋า เป็นคนถือไม้พาย คุณยายน้อย ลำไยสุธาธรรม เป็นคนขวดปาก เอ้ย เป็นตาฮ้อนแท้ไหม
อันเข้าไปบ้านอันนั้นปีนั้น เขาเจ้าเฮ็ดหม้ออันนี้ใหม่เนาะ
เออ
มันละบ่
เอ้ย
มันละขม
อันนี้ก็
บ้านโคกกลาง เฮ็ดอันนั้น
อันซุมแม่แม่นั่งอยู่ทางหลังนี่ถ้าเปลี่ยน เออ คุณยายชอย ยายซ้อย สิทธิเพชร คุณแม่ชูใจ ภูอินทร์อ้อย
เขาเจ้าไปเทถิ่มสองหม้อ
คุณแม่หวัง คุณแม่บอ
เขาเจ้าว่าสิกวนซื่อๆนี่ตัว เขาเจ้าก็สิบ่กวนปาก
คุณแม่รอง
เขาเจ้าบ่กวน
หม้อนี่ก็แม่ยายหนูภาพชมชัย อันนี้หม้อนี่รุ่นหมู่นี่ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มสิแล้วบ่นี่ กวนหัวกะทิ เอาผู้ขนฟืนกับขนคุณแม่สมเลย อันนี้ก็คือขนฟืนมาไว้พุ้นน่ะ
เอาไว้ทางนี้ล่ะ
นี่ก็หม้อที่สี่ได้นี่ หม้อที่สี่ คุณยายเสงี่ยม คุณแม่สมฤทัย เตรียมพี่น้อง คันบ่เตรียมไว้จังซี่ก็บ่ทัน กวนข้าวทิพย์มื้ออื่นวันที่ 6 วัดสี่แยกสมเด็จ วันนี้ตูกวนเคี่ยวหัวกะทินะ ขอบคุณค่ะ